มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมกับบริษัท IS Software จำกัดนะคะ พัฒนางานด้านระบบการบำรุงรักษาและติดตามสภาพของเครื่องจักรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ภาคอุตสาหกรรมค่ะ ที่ห้างขออภัยค่ะที่ห้องสารนิเทศนะคะ อาคารบริหารมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทางรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัท IS Software จำกัด โดยนางสาวรัชนีหิรัญวิภาสค่ะ กรรมการผู้มีอำนาจลงนาม เพื่อร่วมมือกันพัฒนาด้านระบบการบำรุงรักษา และติดตามสภาพของเครื่องจักรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ภาคอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพความสามารถการแข่งขันในตลาดได้อย่างยั่งยืน โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.พรสิริจงกล คณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ และรองศาสตราจารย์ดร.จิรพลศรีเสริฐผล อาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยาน โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกับบริษัท IS Software จำกัด ในครั้งนี้จะนำไปสู่การพัฒนางานด้านระบบการบำรุงรักษา และติดตามสภาพของเครื่องจักรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ภาคอุตสาหกรรม และสามารถแข่งขันในตลาดได้ โดยบริษัทจะร่วมสนับสนุนเครื่องมือและทรัพยากรที่มีอยู่ของทางบริษัท ในเรื่องของการวิจัยของมหาวิทยาลัย และรับนักศึกษาเข้าปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ซึ่งมหาวิทยาลัยโดยสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ จะให้การสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรของกลุ่มบริษัท ทั้งที่เป็นการฝึกอบรมความรู้พื้นฐาน และการรองรับพนักงานของกลุ่มบริษัทเข้าศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา เพื่อวิจัยปัญหาจากการทำงาน เสมือนทางมหาวิทยาลัยยินดีทำหน้าที่เป็นภาค R&D นะคะให้แก่กลุ่มบริษัท ควบคู่ไปกับการพัฒนากำลังทั้งสองฝ่าย เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการจากสถานศึกษากับภาคอุตสาหกรรม เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมสู่สังคมอย่างยั่งยืน ทางนี้ค่ะทางบริษัท IS Software จำกัด เป็นสถานประกอบการที่ดำเนินธุรกิจให้บริการแบบครบวงจร ด้านโปรแกรมสำหรับบริหารงานบำรุงรักษา ภายใต้ชื่อ PMII นะคะ ซึ่งก็เป็นซอฟต์แวร์ไทยรายแรกที่พัฒนาสู่เทคโนโลยีเว็บแอปพลิเคชันและโมบายแอปพลิเคชัน รวมไปถึงการได้รับรองมาตรฐาน ISO บริษัทได้มีวิสัยทัศน์เล็งเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญในการร่วมมือกันระหว่างสถาบันการศึกษาและสถานประกอบการ ในการบริหารจัดการองค์ความรู้สำหรับพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากร ด้านการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการงานบำรุงรักษา รวมไปถึงการติดตามสภาพของเครื่องจักรแบบออนไลน์ด้วยค่ะ